ลูอัลเลลูยา
พระคริสตเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน
จงแสวงหาน้ำพระทัยแห่งพระเป็นเจ้า และความเที่ยงตรงของพระองค์ แล้วทุกๆสิ่งจะบังเกิดแก่ตัวของท่าน อัลเลลูอัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนจำนวนมากจึงเสด็จขึ้นบนภูเขาเมื่อประทับแล้วบรรดาศิษย์เข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มตรัสสอนว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้มีกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุขเมื่อถูกดูหมิ่น ข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่นัก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด คือคน ได้ร่วมสุขสมพร้อมเจ้าพระคุณ ลำธารนี้เต็มเปี่ยมด้วยความรัก ทุกคนประชา ภักดีไม่มีเสื่อมสูญ ใฝ่ใจ รำลึกนึกถึงพระคุณ ที่ทรงก เจือจุนเรื่อยมา ลำธารสดใสรินไหลจากองค์ทรงฤทธิ์ พระเยซูคริสต์ผู้ไถ่ชีวิตโลกา คนใดกระหายความรักจากทานชีวา จงรีบเข้ามาพึ่งพาพระองค์ เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ ยากจน สู้ทน จะได้รับชัยสวรรค์ นิรันดร์ เป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรม เขาจะอิ่มหนำสุขล้ำในแดนเทวา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ อ่อนโยน เขาจะ ได้เป็นเจ้าของแผ่นดินสัญญา เป็นบุญของผู้ที่มีจิตใจ กรุณา ด้วยว่าจะได้ความเมตตาตอบแทน เป็นบุญญา แก่ผู้มีใจ รักความเขา นั้นจะได้ชื่อว่าบุตรพระเจ้า เป็นบุญญา แก่ผู้มีใจ บริสุทธิ์เขา จะได้ใช้ชมพระพักตร์พระองค์ เป็นบุญของผู้ที่มีใจทุกข์ระทม ตรากตรมเขาจะได้รับซึ่งควา บรรเทา เป็นบุญของผู้ที่ถูกเบียดเบียนเพราะความชอบธรรม รางวัลของเขาก็คือสวรรค์ เป็นบุญญา แก่ผู้ถูกร้องเพราะเรา มา ในสวรรค์นั้นใหญ่ยิ่งงาม เป็นบุญญา เป็นบุญญา ใครที่ทำดังนี้มีบุญญา
พระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงก้มศีรษะวอนขอพระพรจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความรุ่งเรืองและความยินดีของบรรดานักบุญ ซึ่งเราร่วมเฉลิมฉลองในวันนี้ ขอให้พระพรของพระองค์สถิตอยู่กับท่านเสมอไปเทอญ
อาเมน
ขอให้คำภาวนาของบรรดานักบุญบันดาลให้ท่านพ้นจากความชั่วร้ายของยุคปัจจุบัน ขอให้ตัวอย่างการเจริญชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของท่านเหล่านี้โน้มนำความคิดของท่านให้มารับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์เทอญ
อาเมน
พระศาสนจักรชื่นชมบรรดานักบุญผู้ได้บรรลุถึงสวรรค์อันเป็นจุดหมายปลายทางและดำรงอยู่ในสันตินิรันดร ขอให้ท่านมีส่วนในความปิติยินดีถาวรในพระตำหนักของพระบิดาเทอญ
อาเมน
ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วให้เราไปเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ผู้ชอบธรรม ยิ่งกว่าใครใคร สุขในฤทั
เปี่ยมล้นดวงใจ
พร้อมเดินก้าวไป ฝันใฝ่ความดี ในพระธรรม ประจำชีวัน จะเป็นสุขล้น ในชีวิตนี้
และชีวิตหน้า
ก็จะได้มี ความสุขนิรันดร์ เป็นคน นักบุญทั้งหลาย มอบถวายให้แก่ ชีวิต สู้ทน ลำบาก